นี่ วันนี้เราอยู่เซ็นทรัลนครปฐมไปแล้วครับ นกแก้วมาคอ แต่เขาจิกเจ็บนะเนี่ยนกนกเนี่ยบีมมีกระต่ายด้วย กระต่ายขนยาว
วิตัวนั้นน่ารักจังตัวเล็ก
อืม ขนสีขนสีเทานะ
ใช่ เบบี
เบบีกระต่าย
โอเค อย่าเพิ่งไปไหนนะคะเอ่อรางวัลชมเชยนะคะเป็นของทุกทุกๆท่านที่มา
แก้วแก้ว
เบอร์แปดนะคะเบอร์เบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้า
เขาทำอะไร
นะคะแล้วก็ยี่สิบแปด
เขาคุย สวัสดีครับ
เบอร์เจ็ด
สวัสดีครับ
ยี่สิบแปด
เขาไม่ให้จับนะ เขาไม่ให้จับ
สิบเจ็ดนะคะหมายเลขที่ประกาศไปมารับของรางวัลเพิ่มเติมอีกนะคะสปอนเซอร์แจกให้นะคะคน
เออ เขาไม่ให้จับเขาไม่ให้จับ เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลย
มาร่วมสนุกกันนะคะ ถือว่ามาพบปะสังสรรค์กันนะคะ เราคนรักแมวทั้งนั้นนะคะช่วยกันอนุรักษ์แมวนะคะเลี้ยงแมวให้
ไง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 
สุขภาพดีเด็กๆขอบคุณมาก
เขาไปหาน้องแมวกัน
ๆ เลยใช้ดีมากๆด้วยนะคะ
อ่ารวมกันก็ได้ครับ นี่เขาไปป้อนอาหารแมวกัน
ใช้แล้วติดใจก็ต้องไปหาซื้อกันเอง ซึ่งเอ่อพาราก็ไป search เอานะคะ
สถานีเสพแมวไปเขาเขาไปเสพแมวกัน
เขาเอาสี่อันใส่นี้เหรอ
อ่าเฮ้ยบี
จะมีโอกาสได้จับรางวัลด้วยนะคะ
กะปิกะปิ
กำลังคุยกันอยู่ว่าของรางวัลใหญ่แค่ไหนกี่หมื่นคะ
เหมือนกะปิเลย
สองหมื่นได้ไหมคะเขาจะยังได้มีกลับกันจะได้อยู่กันต่อ
เฮ้ยตัวนี้ดิ
ให้พิมพ์เขาเลือกก่อน
ค่ะ ดาราลางานลูกช่วงเย็นยังทำนะคะ
จ้าเอ๋
เออเดี๋ยวมีจับรางวัลนะคะเดี๋ยวมีจับรางวัลนะคะไม่ให้ช่วงเย็นเลยเดี๋ยวให้จับเลย
น้อง ไหนดูว่าบีมเขาจะให้ตัวไหนกิน เอ้ยบีมให้ตัวไหนในชามตักตักออกมา
ตักตักตักทีละเม็ด
อ่ายังไงเขากินแล้วโอ
อู้กิน้โหด
มีใครยังไม่มารับไหมคะ
อ่า
แมวต่างประเทศค่ะ ใครยังไม่ได้รับของรางวัลมารับด้วยนะคะ
นี่พี่นาวาให้ตัวนี้
มาเลยมาเลย
สีออกไข่ไก่มีสามสีอ่านี่
อ๋อสำหรับคนที่ได้สปอนเซอร์ไปแล้วนะคะเอ่อขอความกรุณาถ้าอยากได้แบบนี้อีกเยอะๆ
กินใหญ่
ในทุกๆงานในทุกๆครั้งนะคะสิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องร่วมมือกัน
โอ้อร่อยจังเลยบีม อ่า
และช่วยกันก็คือโพสต์รีวิวแฮชแท็กให้กับแบรนด์นั้นๆให้ด้วยนะคะถ้าทำแบบนี้แล้วเขาจะเห็นความสำคัญของการให้ของกับเอ่อผู้ร่วมประกวดทุกท่านนะคะ
หมดยัง เอ้ย เฮ้ยเขากินใหญ่เลยอะ
เพราะฉะนั้นรบกวนทุกท่านที่ได้ของรางวัลไปช่วยรีวิว
กินเก่ง
อาจจะแท็กเข้าไปทางเพจของสมาคมซิมบ้าทีมทิมบ้าด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็แฮชแท็กตามเอ่อแบรนด์ต่างๆนะคะ
แล้ว
แล้วเขาก็จะรู้สึกชื่นใจแล้วก็มี
หมดแล้วอ่ะ โอ้
เร็วจัด
กำลังใจที่จะมอบของให้กับเราอีกในงานต่อไปนะคะ
นาวาหมดแล้วตัวนี้กินเร็วมากเลย
ขอให้ทุกคนทำกันเป็นเป็น
เหมือนป้อนข้าวเด็กอะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสามยี่สิบแปดยี่สิบหกยังไม่มารับแล้วก็เบอร์สิบหกค่ะยังอยู่
อ่า คนข้าว ตังน้องม่วงอ่ะ ตัวนู้นไม่มีขนแมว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 ไหนลองรูปเขา เบาๆเบาๆนะเบาๆนะเสียวเขากัด ถ้าเขากัดดึงมือออกมาเลยนะ จับจับข้างหลังเขาสิไม่น่าง่วงนอนเนาะเนาะไม่มีขนเลยอะ
ก็พันอะไรอ่ะ
เขาไม่อ้อมมาเล่นกับคนอื่นเลยอะน้อง กินไหม กินมา
นอนแล้วบอกอยากนอน
เล่นไหม
ไม่เล่น
เขาไม่ชอบเล่นบี บีมเขาไม่ชอบเล่น
ในเนี้ยไม่มีใครเล่นเลยไม่รู้
ไอตัวอื่น อ่า ตัวนี้ลงมาแล้ว จะกินเขาจะกินเขาขอกินตัวนะ
อ๋อเขาเห็นไง
ให้เขาเลียดิ เลียชามปะหมดแล้วโอเลีย
อะเลียช้อน
เราเห็นคนค่อยๆเก็บแต่เก็บช้าๆ
เลีย
เรารู้ทุกคนมีความหวัง
เลียเทอร์โบ
เลียทูบูหมดแล้วอ่ะ มองไม่เห็นไม่งั้นแบ่งมาให้กิน
มีของแจกไหมคะใครอยากได้เชิญนะคะ
เลีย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 
แจกก็เร็วๆนะคะ มาแล้วมาแล้ว
ตัวนี้น่ารักนะ
อ่า
มัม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 
โอ้น้องอยากกิน
เดี๋ยวเขาจะมีการประกวดกันต่อนะคะ ตอนนี้นะคะ
เลียชามเลย
เลียเลียเลียเพราะว่าเขามีนี่อยู่ไง
อ่า
มีเปียกเปียก
จมแล้วหน้าจมแล้ว
แจกรางวัลสำหรับคนที่ยังอยู่ใครที่ไม่อยู่ absent
เลีย เกลี้ยงเลยดูดิ
หน้าจมชามแล้ว
เลีย
อาหาร
อ่า
เรียบเลย
แมว
ไม่มีใครเล่นเลยบีมแมว เขาไม่อยากเล่น